อ้าวมะละกอของเราปลูกตามคันนาเป็นแถวไปเลย ลูกดกมาก เกี่ยวข้าวก็วางบนคันนานะคะ ลูกดกมากเอาสแลมดำคุมไว้ กันบาดตาบาดใจ คนอดไม่ได้ มาหลอยของเรา ลูกดกไหมเอ่ย แกะให้ดูเลยเหรอพ่อ
เออ
เอ้ยดูต้นนี้สิ กลัวคนเห็นบาดตา พ่อตุ๋ยเลยเอาสแลมดำคุมไว้แล้วว่าคุมทำไม ที่แท้กลัวคนบาดใจ อดใจไม่อยู่ มาหลอยไป <laughs> โอ้ย ดึงก็ยาก ไม่ไม่ต้องดึง
กินยากอยู่เลย
เปิดตูดดูนิดนึงแค่นั้นพอ ตายพันอะไรนี่พ่อ ฮะ พันอะไร พันฮอลันดานี่ เฮ้ย พัน พันฮอลแลนด์นี่พ่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หน้าตาคล้ายเนาะ
ไม่ใช่ฮอลแลนด์
คล้าย หน้าตาคล้ายมากเลยเนาะ ตาย ตาย เยอะจังเลย เยอะจังเลย สุดยอด อ่ะ
ตามมา
เดี๋ยวไว้ถ่ายภาพนิ่ง เดินต่อไป ตามยังไงอ่ะ
มาตรงนี้
หึ
ทางนี้ เดินโค้งลงมาเลย
พันนี้ก็อยู่ยอดจนถึงข้างล่างเลยนะ ขี้เกียจเปิด ขี้เกียจเปิดเหนื่อย <laughs> พันนี้ก็ จากยอด
เออ
ถึงข้างล่างเลยนะ ขี้เกียจเปิด
ฮอลแลนด์แก่แล้วดูสุก
ฮอลแลนด์
ถ้าเด็ดเด็ดได้แล้วนี่
พันนี้ก็เยอะ
ฮอลแลนด์
เอาเลย
ฮอนฮอลแลนด์อีกต้นหนึ่งงามอยู่ต้นนี้
โถ
นี่นี่ฮอลแลนด์จะเป็นอย่างนี้
น่ารักจังขี้เล
นี่แต่ต้นนู้นนี่ใหญ่ต้นต้นอยู่คูสระนู่น
เก็บได้ยัง ยังนะ
อันนี้อันนี้ อันนี้เก็บได้แล้วนี่เดี๋ยวมันจะสุกอยู่
เออเก็บเลย
เออ
หรือขากลับค่อยเก็บ
อันนี้แขกดำแขกดำมาดูแขกดำ
อ๋อ มี มีหลากหลายพันธุ์ดิพ่อ
เออ
ต้นแรกอะไร
อันนี้อันอันนี้พันธุ์เดิมไม่รู้ แต่รู้ว่าไอ้นี้
พัน พันพันดั้งเดิมลูกดกใช่ไหม
พันธุ์ยาว อืม
เนี่ยลูกดกมากเลย
นี่แขกดำอันนี้ลูกพันยาวพันยาว
นี้พันธุ์เดียวกันไหม
นี่พันยาวเนี่ย
เนี่ยลูกข้างล่างก็มี
นี่พันยาว
โอ้ พันยาว หามาจากไหนวะ ก็
ก็เม็ดเรากินนี่แหละ
พันยาว
ไม่ได้ไปซื้อที่ไหนหรอก
ดูหน้าคนปลูกกันสิ ยิ้ม เก่งจังเลย ยาวเหมือนคนปลูกเลย ต่อไป
อันนั้นพันสั้นเหมือนเดิม
ใช่ฮอลแลนด์ไหม
ไม่ไม่พันพวกข้างหน้าพันนี้แหละ
เออ ที่คุมไว้คือมียาวถึงข้างล่างเลยนะ ขี้เกียจเปิด
เออ เออ ต้นไม่ต้นเตี้ยเขาเรียกว่าต้นเตี้ย
อืม
ไม่สูง
อ่ะ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ
อันนี้คือข้าวหวาน อ่าจบแล้วเออพอ
เออ พ่อยืนยืนเป็นตากล้องก่อน อย่าลืมกดไลค์ไอ้ยกนิ้วโป้ง กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ